สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เคลียร์พื้นที่ ปรับพื้นที่นะครับ เริ่มสะอาดตาขึ้นแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพื่อที่จะต้อนรับพี่น้องเอฟซีครับ แฟนคลับนะครับ หม่องนี้เพิ่นก็เคลียร์ออกแล้วพี่น้องครับ นะครับ ส่วนแผ่นนะครับ แผ่นไม้ เดี๋ยวเพิ่นมาเอาครับ ช่างนะครับ ปรับพื้นที่ออกแล้วพี่น้องนะครับ เห็นเอฟซีก็ถามมาหลายครับ นี่ครับ ตอนใดสิปรับพื้นที่นี่ครับ มื้อนี้ก็ช่างเพิ่นเข้ามานะครับ ทีมงานเก็บกวาดนะครับ เศษปูนครับ นี่ครับ บ้านแต่ละหลังนะครับ ก็มีทีมงานนะพี่น้องนะครับ ทีมงานเฮา
ผมอยู่หม่องเก็บบัตร ผู้ใดอยากได้บัตรฟรีก็เอาเงินมาก่อนเด้อ เอาเงินมาก่อน จ่ายไว้เลย
นี่พี่น้อง
หน้าเวที โอ้ย เอาครับ นี่บัตรฟรี
อิฐมวลเบาเฮาก็สิเอาไปลงพุ้นล่ะครับ โกดังนะครับ ส่วนเศษปูนก็สิเอาไปถิ่มครับ
ได้แน่นอน มื้อนั้นบ่ต้องจ่ายเงินเลย
นี่ครับ ไผเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาพี่น้องนะครับ ค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆครับ นะครับ เริ่มสะอาดตาแล้วพี่น้องนะครับ อันตัวในโรงรถครับ กระเบื้องก็สิเก็บออกพี่น้องนะครับ เก็บออกมื้อนี้ล่ะครับ นี่ครับ สะอาดตาแล้วพี่น้อง นี่ครับ บ้านแล้วพุ้นล่ะครับ ค่อยเอาดินมาใส่ปรับหน้าดินครับ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ อิฐมวลเบาอยู่หน้าโกดังครับ เอาไว้หน้าโกดัง แม่นครับ เอาไว้หน้าโกดังเลย นะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาพี่น้องครับ วันนี้ถือว่าสะอาดตาขึ้น นี่ครับ เดี๋ยวพาเอฟซีครับ ไปเบิ่งส่วนหลังบ้านครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำคนงานครับ ห้องน้ำพวกช่างเพิ่นครับ บ่แม่นเพิ่นไปเข้าห้องน้ำรวมนะครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดไว้ต่างหาก ส่วนข้างหลังครับ ข้างหลังช่างมื้อนี้เพิ่นมาต่อน้ำประปาครับ นะครับ กับสุขภัณฑ์มื้อนี้ ติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับ ห้องน้ำสองห้องนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดทางลงไว้รอนะครับ รถลงได้สบายครับ รถเก๋งนะครับ บ่ว่าสิสูงสิต่ำ รถลงได้สบายพี่น้องนะครับ ส่วนช่างเพิ่นมาติดตั้งครับ อุปกรณ์ เศษไม้ข้างหลังนำพี่น้อง กับอิฐก็สิค่อยเก็บออกไป อันก็คือข้อต่อนะครับ ข้อต่อแต่ละชุดพี่น้อง สี่หุนหกหุนครับ มีหมดนี่ครับ ทีมงานเฮา เราสิพาไปเบิ่งการทำงานครับพี่น้อง นี่ครับ ระบบน้ำประปาครับ นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดตั้งภายในห้องน้ำนะครับ สวยงามเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้แขวนครับ ราวแขวนผ้าขนหนูครับพี่น้อง นี่ผ้าเช็ดตัวนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ราวแขวนผ้าเช็ดตัวครับ เพื่อที่พี่น้องท่านใดครับ เพิ่นมาอาบน้ำนะครับ เพื่อจะมีราวจับราวแขวนไว้ให้ บ่ต้องห่วงพี่น้องนี่ครับ เฮ็ดแล้ว เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ส่วนกระเบื้องครับ กระเบื้องในส่วนนี้ก็สิเก็บออกครับ เก็บออกหมด ให้พี่น้องได้เห็นครับ ความสวยงาม เศษกระเบื้อง
จ้ะ
ครับพี่น้อง ช่างเพิ่นก็คอยทำงานไปเรื่อยๆ นี่ครับ รอติดตามครับ แล้วพุ้นล่ะพี่น้องครับ ว่าสิสวยงามส่ำใดครับ
ปัดปัดปัดไว้เลย ได้ไหม นั่นมาก่อน เป็นตัวล่างกันมาเด้อ
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งการติดตั้งครับ นี่ครับ สุขภัณฑ์เข้าแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างนะครับ ช่างสุขภัณฑ์นะครับ กำลังต่อน้ำเข้าห้องน้ำนะครับ เพื่อที่ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ล่ะครับ ราวแขวนผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัวนะครับ ติดตั้งที่วางสบู่พี่น้องครับ หลากหลายอย่างครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้สิลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ